สวัสดีค่ะ ช่องภูผาชัย ชัยพาโชคค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเสี่ยงทายตัวเลขนะคะ เลขปิงปองนะคะ ให้พี่ถุงทอง พี่ออมเงิน แล้วก็น้องแป้งร่ำนะคะ
มาเร็วพี่ถุงทอง
เป็นคนเสี่ยงทายจับเลขปิงปองให้กับแม่แม่ FC ทั่วโลกนะคะ ได้ลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ให้
มันเชี่ยว
ลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
มันเชี่ยวมันเชี่ยวมันเชี่ยว
ไม่ให้เล่นการพนันนะคะห้ามเล่นการพนันนะคะ
มันเชี่ยวมันเชี่ยวมันเชี่ยว
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ
มันเชี่ยวมันเชี่ยวมันเชี่ยว มันเชี่ยวมันเชี่ยวมันเชี่ยว
ก็ต่อไปนี้ก็จะทำการให้
มันเชี่ยวมันเชี่ยวมันเชี่ยว
เด็กๆนะคะจับลูกปิงปองเสี่ยงทายตัวเลขนะคะ
มันเชี่ยวมันเชี่ยวมันเชี่ยว มันเชี่ยวมันเชี่ยวมันเชี่ยว
ก็เป็นแนวทางนะคะลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็มาลุ้นกันเลยค่ะ
ใครจะจับลูกบอลก่อนใครจะจับลูกใครจะจับลูกปิงปองก่อน ใครเป็นคนจับก่อน ใครเป็นคนจับก่อน พี่ถุงทองหรือน้องออมเงินพี่ถุงทองใช่ไหม พี่ถุงทองเป็นคนจับก่อน เดี๋ยวให้น้องออมเงินให้น้องออมเงินอยู่ข้างในก่อน ให้ออมเงินอยู่ข้างในก่อน
พอ ถุงทอง ถุงทองจับเร็ว จับเร็วจับเร็ว
ใครจะให้โชคแม่เอาเงินยังไม่ต้องลูกเอาเงินจับทีหลังลูก
ถุงทองจับแล้ว
เอ้ยถุงทองได้แล้วอ่ะ
ถุงทองได้อีกแล้วครับเลข9อีกแล้วครับท่าน
<laughs> เก่งจังเลย
ถุงทองได้เลข 9แล้วนะครับถุงทองได้เลข 9 นะครับ
เก่งจังเลยเก่งจังเลย เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
เลขใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ เอา
ความตะกร้านะครับเพราะว่าคอสั้นนะครับตะกร้าสูงไปนิดนึง
ใหม่ลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาตัวไหน ไหนไหน
ยัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาให้แม่ใหม่เอาให้แม่ใหม่
ถุงทองคาบแล้วคาบแล้วนะหล่นแล้วปล่อยแล้ว
ไหนอยู่ไหน
ข้างล่างใต้ท้อง
โอ้อยู่นี่เอง
ถุงทองได้เลขอะไรเลข8 นี่ครับ
โอ้ไออีกหนึ่งตัวลูกอีกหนึ่งตัว
เลข8 จากถุงทองนะครับเป็น9เป็น8แล้วนะครับ
เอาให้แม่ตัวหนึ่งเอา <laughs> เอาให้แม่ตัวหนึ่งเร็ว เอาอีกตัวหนึ่งอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวเร็วๆได้ยัง
ได้แล้ว
<laughs>
นี่ เลข4นะครับจากถุงทอง้
โอ
นะครับมี9มี 8 มี
โอ้ถุงทองให้โชคแล้วคร
4นะคัรับนี่จากถุงทองนะครับมี
บ ถุงทองให้โชคแล้วครับ
9มี8มี4นะครับ นี่
อาพี่เอาเงินทีเนี้ยเดี๋ยวพี่ถุงทองพอก่อนลูก
ถุงทองเสร็จแล้วนะครับนี่เรามาดูออมเงินมั่ง
เอาเงินจับลูกเอาเงินจับเอาเงินจับเอาเงินจับเร็ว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 
นะ ดูออมเงิน ครับอยู่ มาแล้ว
อ้าวไหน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 
อุ้ยนี่ครับอุ้ยตก นะ
พ่อก็ได้
ตกไปไหนแล้ว สองตัวล่างมาแล้วครับจากออมเงินนะครับอ้าวเลข4เหมือนกัน้
โอ เลขสี่
ของออมเงินนะครับตัว
ของเอาเงินเอาเงินอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งลูกอีกอันหนึ่งลูกแล้วอีกอันหนึ่ง
4 อ่ะ นะฮะ
อีกอันหนึ่งลูก
คาบไว้เลยขึ้นนี้
เออ
มาให้พ่อมาเร็ว
เอาให้พ่อเอาให้พ่อ
ยังไม่มา
เอาให้พ่อเอาลูกอ่ะเอาเงินเอาไปให้พ่อเร็วลูกเร็วเอาไปให้พ่ออันหนึ่งลูก
มาแล้วมาให้พ่อมา
เออ
มาเร็ว
เอาให้พ่อเอาให้พ่อ
มา ว้าวเลขล่างเหมือนกันอันนี้เลข1ครับ
เออ
มาจากออมเงินครับนี่ออมเงินให้มาแล้วนะครับ
เออ
มี4แล้วก็มี
เออ นั่นนั่นนั่น
1นะครับของออมเงิน
ถูกแล้วพ่อถูกแล้วพ่อนะคะ
นะของออมเงินมี4กับมี 1อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งลูกอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งลูก
ตัวที่3คืออะไรครับจากออมเงิน
เออให้โชคให้ลาภแม่แม่หน่อยลูกเร็ว
มา
เก่งจังเลย
อ้าวเลข6ครับ
โอ
ของอ้อมเงินนะครับออมเงิน416นะครับถุงทอ้ง
เออโอ เดี๋ยวแม่ให้ขนม
984
เออ
นะครับ
มาเดี๋ยวแม่ให้ขนมโอ้
ได้ครบแล้ว นะทั้งถุงทองทั้งออมเงินเลยนะครับได้ครบหมดแล้ว
โห เอาไปแป้งล่ำมาเนี่ยไปแป้งล่ำ
นะครับ
เดี๋ยวเอา ออกมาอะไรบ้าง เปรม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  อะไรแทมแทมใครนั่นนั่นนั่นใครจะให้โชคให้ลาบแม่ ฮะ
มันกินเลยแหละ นะครับ ของแป้งล่ำนะครับแป้งล่ำเลข5นะครับของแป้งล่ำเลข5เห็นไหมฮะของแป้งล่ำเลข 5นะฮะ
เออ อืม อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาไปเอาไปเปรมเปรม ใครจะให้โชคให้ลาบแม่
แป้งล่ำเมื่อกี้ให้เลข5แล้วนะครับ เลขอีกหนึ่งตัวคือเลขอะไรครับ ต้องคอยดูนะครับเป็นถุงพลาสติกนะครับถ้าลูกปิงปองเดียวเขาไม่ค่อยกินเอาถุงพลาสติกมาล่อกินแล้วนะ มันจะหมดถุงแล้วมีแต่น้ำลายอ้าวเลข5อีกแล้วเลขเป่า
เอา
เลข5อีกแล้วนะครับ
โอ้ทำไมได้แต่อันเก่าแป้งล่ำแป้งล่ำดมกลิ่นน้ำลายเปล่า
เลข 5อีกแล้วนะครับ
อะ แป้งล่ำดมกลิ่นน้ำลายป่ะ
เราดูสิครับ เลขลำจะเอาเลขอะไรอีกเป็นอะไรจะเอาเลขอะไรมาให้นะครับ
เลขอะไรลูก อะไรอะไรลูก สอง สามตัวบนสองตัวล่าง
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เอาตะกร้าออกสิมันกินอยู่อย่างนั้นนะแม่ตะกร้าออกอ่ะ
โอ้
แม่ตะกร้าออกเขากินอยู่เคี้ยวอยู่งั้นแหละเพราะมันมีตัวรอง เลข5อีกล่ะ
เอา
ตอง5
สองห้าเลยลูก
นะครับครบแล้วนะครับ
เดี๋ยว สองตัวล่าง
ฮะ
สองตัวล่าง เอา
ขาออกมาแล้วคันนี้
สองตัว
พอคาบปุ๊บต้องรีบเอาลง เพราะว่าเขาจะเคี้ยวอยู่งั้นตลอด เนี่ยเห็นไหม โอ้ เลข2อันนี้2ตัวล่างนะครับ 2ตัวล่างเลข2นะครับจากแป้งล่ำ
อันนี้สองตัวล่าง เรมแทมแทมแทม
เอาลงเลย เข้าปากแล้ว เลข6ครับ
โอ้ เลขฝันของแม่นี่หว่า
นะ เลข 6โอ้ 6226แล้วก็ตอง
โอ้โห ไปไปไปเดี๋ยวรอกินนมเดี๋ยวรอกินนมเดี๋ยวแม่เอานมมาให้
5นะ ครบแล้วนะครับ FC นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็ใช้ดุลพินิจในการรับชมและรับฟัง
เดี๋ยวแม่เอานมมาให้
นะครับนะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับขอบพระคุณท่านมากสวัสดีครับ